ครับวันนี้ก็ พอดีไปดูไลฟ์สดอาจารย์เบียร์นะครับ ก็จะเป็นไลฟ์สดที่มหาวิทยาลัยนะครับ ก่อนอื่นผมรู้สึกดีใจนะ ที่ได้เห็นแบบ วัยรุ่นยุคใหม่นะครับ เด็กยุคใหม่ ได้ฟังธรรมได้รู้จักพุทธวจนะไม่เสียใจเลยที่ตัวเองมารู้จักก็ตอนอายุสี่สิบแล้ว ก็ดีใจแทนเด็กๆแทนคนรุ่นใหม่อายุน้อยนะครับ คุณโชคดีครับที่ได้ยินได้ฟังพุทธวจนะจากอาจารย์เบียร์นะ ผมเข้าไปฟังเมื่อกี้เนี่ย นะใครว่าอาจารย์เบียร์ เป็นธรรมะตื้นๆนะ ลึกซึ้งนะฮะถ้าคุณได้ลองฟังไลฟ์สดอาจารย์เบียร์สักครั้งหนึ่งอ่ะ คุณจะเจอหลายช็อตมากบางคำถามเนี่ยยกตัวอย่างเช่นคำถาม น้องนักศึกษานะครับ เขาถามว่าแล้วหนูจะย้อมผมสีม่วงเนี่ย จะได้ไหมนะครับจะมีผลกระทบอะไรไหมคุณรู้ไหมอาจารย์เบียร์ตอบได้ดีขนาดไหนถ้าเป็นผมตอบนะผมก็คงจะตอบว่าเออถ้าทำแล้วชอบไม่เดือดร้อนใครเนี่ยก็ก็ทำไปเลยไม่ต้องไปสนใจตัวเราเราไม่ได้ขอเงินคนอื่นกิน ถ้าเป็นผมนะก็อธิบายได้ประมาณนี้นะอาจจะละเอียดกว่านี้ได้อีกนิดหน่อยแต่คุณรู้ไหมอาจารย์เบียร์อธิบายยังไงอาจารย์เบียร์เขาจะถามกลับก่อนนะครับ อ่าที่ทำคิดว่าเบียดเบียนเดือดร้อนตัวเองและคนอื่นไหมนะครับอ่าเด็กก็ตอบก็ไม่อ่าถ้าไม่ ต้องรับวิบากที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือถ้าคุณย้อมผมสีม่วง ถ้าเจอสังคม เจออ่าคนรอบข้างตำหนิติเตียนแล้วเกิดความทุกข์ ต้องรับมันให้ได้ และถ้าเกิดว่ามันทุกข์จะทำต่อหรือจะเลิก เต็มที่เนี่ยก็คือเลิกแล้วกลับมาย้อมใหม่เหมือนเดิม หรือถ้าเกิดทำแล้วมันเป็นทุกข์ก็คือเลิกมันแล้วก็กลับไปทำเหมือนเดิมแต่ถ้าทำแล้วเป็นสุขถ้าทำแล้วตอบสนองต่อความสุขของตัวตัวเองได้ ก็ทำต่อไป อย่างน้อยได้ลองสักครั้งได้โดนสักครั้ง จะได้รู้ว่ามันสุขหรือทุกข์คุณดู การตอบลึกซึ้งไหมนี่คือเรื่องเล็กๆนะอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับมีอีกหลายอย่างที่มันลึกซึ้งที่มันฟังและเรื่องเนี้ยลูกคุณรู้ไหมผมพอผมฟังผมสุดตาตามผมก็ไม่ได้คิดจะย้อมผมนะมันสามารถต่อยอดปัญญาของเราคือเป็นเรื่องอื่นๆไม่ว่าการจะประกอบอาชีพการดำเนินเรื่องที่เราไม่เคยทำสิ่งที่เราตกหล่นไปในเช่นการศึกษาธรรมเช่นการประกอบสัมมาชีพเราสามารถต่อยอดจากคำสอนเล็กๆแบบนี้ครับ คุณชาวพุทธโชคดีขนาดไหน นะที่มีอาจารย์เบียร์ เขาเรียกว่า โผล่โผล่ใช้คำว่าโผล่ขึ้นมาไม่เอาไม่เอาดูเป็นสุภาพเดี๋ยวอาจารย์เบียร์ด่าเดี๋ยวโดนกระโถนตีปากที่ มีปรากฏการณ์ของอาจารย์เบียร์ขึ้นมาดังนั้นแล้วคนที่อคติที่ ที่กำลังจ้องอาฆาตมาร้ายทำลายอาจารย์เบียร์ครับคุณเรามาช่วยกันใช้ประโยชน์จากอาจารย์เบียร์ที่ ใช้ทำเบื้องต้นเนี่ยแล้วเราไปพัฒนาต่อยอดเอาธรรมะลึกซึ้งที่แต่ละท่านที่เก่งๆเนี่ยท่านก็ไปทำต่อนะครับพระธรรมพระสูตรไหนที่ท่านจะสามารถขยายความและให้มันลึกซึ้งขึ้นไปได้เนี่ยเรามาทำประโยชน์เพื่อศาสนากันดีกว่าครับเลิกทะเลาะกันเลิกอาฆาตมาร้ายกันได้แล้วนะครับถ้าคลิปนี้ไปถึง ท่านผู้มีความรู้ต่างๆท่านวางเถอะครับอคติคุณดูดิ แต่ก่อนนะตอนผมเป็นวัยรุ่นนะ ทุกๆเย็น ของวันศุกร์จะมีการสวดมนต์จากที่จะได้กลับบ้านสี่โมงครึ่งห้าโมงเนี่ยอาจจะได้กลับช้ากว่าเพราะว่าต้องอ่าต้องมีการสวดมนต์ผมรู้สึกเบื่อรู้สึกไม่ชอบรู้สึกแบบทุกๆวันศุกร์แทนที่กูจะได้กลับบ้านไปนอนไปไปเล่นตอนเรียนประถมอะทำไมกูต้องมานั่งสวดมนต์แล้วสวดไปกูก็ไม่รู้เรื่องแล้วบังคับให้กูนั่งสมาธิตอนเด็กๆครับตอนผมเรียนประถมอะผมเบื่อมากเลยแต่คุณดูปรากฏการณ์ตอนนี้ครับคุณได้เห็นเด็กยุคใหม่อะ คุณไปดูไลฟ์สดวันนี้เด็กมันตั้งใจฟังด้วยนะปกติเป็นผมนี่ก็ต้องแบบคุยกันเล่นกันแกล้งกันไม่สนใจแต่คุณไปดูดิ คนยุคใหม่แม่งตั้งใจฟังธรรมเว้ย เออน่าดีใจนะคนพุทธ ครับวันนี้ก็ พอดีไปดูไลฟ์สดอาจารย์มากเลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับกำลังจะมาพูดถึง ความกังวลใจ ที่จะเกิดขึ้น กับเราฝั่งตรงข้ามของอาจารย์เบียร์ ที่กำลังดำเนินการและกระทำกันอยู่นะครับ ก็คือตอนนี้ขบวนการของท่านนะครับกำลังจะเสนอ อ่าคุ้มครองพระไตรปิฎกใช่ไหมครับโดยใครที่จะสอนธรรมเนี่ย จะต้องจบตามหลักสูตรที่ท่านวางเอาไว้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เรื่องนี้กัน ก่อนอื่นผมอยากให้ชาวพุทธ และฝั่งตรงข้ามหรือคนที่มีอคติทุกคนนะครับ ย้อนกลับไป ตอนสองปีที่แล้วตอนที่ยังไม่มีอาจารย์เบียร์นะครับ ลองจินตนาการภาพตามผม หรือยกตัวอย่างไอ้ผู้ชายคนนี้ก็ได้ นะครับ ไอ้ผู้ชายคนนี้นะครับบอกเลย รู้ว่าตัวเองเป็นพุทธ รู้ว่านับถือศาสนาพุทธ เชื่อในบาปและบุญ ของขลังสายมูต่างๆไหว้หมดทุกอย่างท้าวเวสสุวรรณศาลหลักเมือง อ่าพระแม่คงคา นะครับ ไหว้ทุกอย่าง นะฮะ ก็ไหว้พระพุทธเจ้าด้วยเหมือนกัน แต่ในหัวเนี่ยมีแต่ความสงสัยไม่เคยได้ยินปฏิจจสมุปบาท ไม่เคยศึกษาพุทธวจนะไม่สนใจ พรหมวิหารสี่รู้ว่าพรหมวิหารสี่เคยเรียนจำได้เคยเรียนสมัย ประถมพระพุทธศาสนา แต่ไม่เข้าใจความหมายและการนำมันมาใช้ มรรคแปดไม่รู้ โลกธรรมแปดไม่รู้ทุกอย่างไม่สนใจเลยพระธรรม รู้แค่อย่างเดียวว่าเป็นพุทธต้องทำบุญตักบาตรเข้าวัด กราบอ้อนวอนสวดบทสวดไปไม่เข้าใจความหมาย จนความสงสัยนั้นเกิดขึ้น แล้วก็คิดว่าตัวเองยังไง ตายไปกูก็ไปนรกแน่นอน ก็ประพฤติปฏิบัติตัว ตามมีตามเกิดนะครับ อยู่ไปวันๆทำงานเลิกงานกลับบ้านกินข้าวใช้ชีวิตปกติ ไม่รู้ว่าจะต้องยับยั้งตนเองยังไง เมื่อเจอปัญหาหรือเมื่อต้องตัดสินใจทำอะไร ศีล รักษาบ้างไม่รักษาบ้าง ก็ไม่รู้ด้วยว่า ศีลจะบริบูรณ์ทำยังไงก็คิดว่าเออกูทำผิดศีลไปแล้ว งั้นก็แล้วแต่ละกันช่างมัน นี่แหละครับ ก่อนมีอาจารย์เบียร์ แล้วผมเชื่อว่ามีชาวพุทธหลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนผมคล้ายๆผมเหมือนกัน คือก็รู้ว่าตัวเองนับถือศาสนาพุทธอะครับ ผมเลย ไม่เคยสนใจใดๆเห็นพระทำผิด เห็นพระยุ่งกับสีกาเห็นพระไปปลุกเสกเลขยันต์ทำพิธีต่างๆก็มองว่ามันคือพุทธพาณิชย์ ก็เริ่มไม่เข้าวัดห่างออกเรื่อยๆห่างออกเรื่อยๆห่างออกเรื่อยๆ มีใครเป็นเหมือนผมบ้างครับคอมเมนต์บอกที อ่ะเราพูดกันต่อที่ยังไม่มีอาจารย์เบียร์นะถ้าเราตัดอาจารย์เบียร์หรือดีดนิ้วอาจารย์เบียร์หายไปเลยไม่มีอาจารย์เบียร์นะตอนนี้คิดตาม คุณคิดว่าคนพุทธอย่างกลุ่มพวกผมเนี่ย ถ้าไม่ได้ยินคำสอนของอาจารย์เบียร์ จะศึกษาไหมจะเข้าวัดไหม แล้วคนพุทธจะน้อยลงนะน้อยลงน้อยลงน้อยลง อาจจะไปเป็นเอทิสบ้างอาจจะย้ายศาสนาบ้างเพราะว่ามีศาสนาอื่นเขาออกมาสอนออกมาบอกและศาสนาอื่นเขาก็มีขายตรงไหนจะ อื่นๆด้วยใช่ไหมครับ มาเราไปย้อนถึงเรื่องที่คุณจะ แก้กฎหมายกันไป ในเมื่อขนาดก่อนมีอาจารย์เบียร์ พวกผมยังไม่สนใจศาสนาเลยไม่คิดจะเข้าหาเลย แล้วคุณยิ่งไปทำข้อกำกับว่าคนที่จะสอนทำได้เนี่ยจะต้องจบแบบนั้นแบบนี้ผมถามกลับ ที่จบวิทยา มาทางสงฆ์เลยเนี่ย มีกี่องค์ครับ ที่เป็นครูบาอาจารย์ดังๆหรือว่า มีอ่า คนติดตามฟังธรรม หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านมีกี่องค์ครับที่ดังๆเลย ส่วนใหญ่หลวงปู่มั่น หลวงปู่แหวน หลวงพ่อเกษม หรือพระเกจิต่างๆครับ ที่ท่านประพฤติดีประพฤติชอบเนี่ยท่านจบมหาลัยสงฆ์ไหมครับ แม้แต่ตัวพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ไม่ได้จบถูกไหมครับเพราะว่าเราอ้างอิงไม่ได้อยู่แล้ว แต่ครูบาอาจารย์ดังๆอ่ะมีใครจบวิทยาลัยสงฆ์มั่งครับไม่มี ดังนั้นปัญหา มันไม่ได้อยู่ที่คนสอน ปัญหามันอยู่ที่คุณต้องกลับไปวิเคราะห์นะครับว่า ทำไมคนถึงฟังถึงตามอาจารย์เบียร์ทำไมคนถึงหันมาสนใจศาสนาจากอาจารย์เบียร์ คุณต้องไปวิเคราะห์ดีๆนะครับ ว่าปัญหาหลักๆมันคืออะไร นะฮะ แล้วยิ่งคุณมาทำให้มันยากเข้าไปอีกเนี่ยให้คนสอนธรรมเนี่ย มันมีน้อยลงขนาดเนี้ย นะ แล้ว ใครจะเข้าหาพระธรรมครับ นะคุณลองไปคิดดีๆถ้าคุณทำผ่านหรือเสนอกฎหมายนี้ผ่านนะครับผมบอกตรงพวกคุณกำลังทำกรรม ครั้งใหญ่ นั่นคือการขวางธรรมครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้คนเข้าถึงธรรมยากมากขึ้น เพราะมีคนสอนน้อยลง คุณลองไปคิดดีๆนะครับ ตัวผมเป็นด้อมอาจารย์เบียร์ก็จริงนะ แต่ผมไม่ได้ยึดติดกับอาจารย์เบียร์วันใดวันหนึ่งอาจารย์เบียร์ก็ต้องเสื่อมไป ไม่เกินห้าสิบปี ไม่เกิน หกสิบปีหรอกครับ ผมออกมาพูดเพราะผมสงสารลูกหลาน ลูกหลานคุณ ลูกหลานผม ลูกของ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 คุณและผม ที่จะเข้าถึงพระธรรมยาก ดังนั้นถ้าคุณมีโอกาส เข้ามาฟัง คุณไปพิจารณาดีๆนะครับ คุณจบระดับด็อกเตอร์ผมเชื่อว่าคุณมีสติปัญญามากพอที่จะแยกแยะถูกและผิด แต่คุณแค่ยังวางตัณหาหรือทิฏฐิมานะไม่ได้ นะฮะ ทั้งกลุ่มคุณเลยไม่ว่าจะกองทัพธรรมหรือคุณด็อกเตอร์หรือพระสันตินะครับ ผมเชื่อว่าท่านทั้งหลายมีปัญญาแต่สิ่งที่ท่านไม่มีคือการทิ้งทิฏฐิมานะตนเองหรือตัณหาที่ตนเองกำลังเผชิญอยู่ คิดว่าผมขอร้องแทนชาวพุทธนะครับ เลิกกระทำการเหล่านี้ อย่ากระทำการให้คนพุทธเข้าถึงพุทธยาก ความจริงสิ่งที่คุณจะกระทำในเมื่อคุณมีความรู้สูงมากทางด้านพุทธศาสนาใช่ไหมครับ อาจารย์เบียร์เป็นการสอนธรรมพื้นๆใช่ไหมครับ ก่อน ที่จะอ่านออกเขียนได้มันต้องเริ่มท่องกขอคงอ ถ้าเปรียบเทียบอาจารย์เบียร์เป็นธรรมชั้นต้น ก็เหมือนกับ คนเริ่มท่องกขอคงอ พวกท่านมีความรู้ จะสอนถอด square root สอนวิธีการ คำนวณต่างๆท่านก็รับลูกต่อจากอาจารย์เบียร์ สิ่งที่อาจารย์เบียร์กำลังกระทำอยู่มันคือทำให้คนหันมาสนใจศาสนานั่นคือการ awareness ครั้งยิ่งใหญ่คือ awareness คน ทั้งประเทศสิ่งที่ท่านควรกระทำคือการทำ brand loyalty นั่นคือการทำให้คนเนี่ยยึดมั่นใน ตัวศาสนา ท่านไปทำคลิป พระธรรมชั้นสูงต่อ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 ไปในเมื่อท่านมีความรู้ มันต้องเป็นแบบนี้ครับหนึ่งอาจารย์เบียร์ พระธรรมชั้นต้น สอง ท่านไปทำธรรมที่ลึกซึ้งของท่าน ทิ้งไว้ในช่อง เอาไว้เป็นภูมิความรู้เพราะผมเชื่อ คนที่เริ่มฟังอาจารย์เบียร์จะเริ่มหัน มาสนใจพระธรรมศึกษาอริยมรรคมีองค์แปดอริยสัจสี่ ศึกษาธรรมต่อไปเหมือนอย่างผมเนี่ย เริ่มหันมาสนใจธรรม เพราะอาจารย์เบียร์ ผมก็เริ่มไปฟังพระสูตรอื่นๆต่อผมเริ่มไป ท่องปฏิจจสมุปบาท จากคนที่ไม่เคยสนใจพระธรรมตอนนี้ท่องได้ทั้งปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับ ท่องมรรคมีองค์แปดได้ แล้วก็กำลังจะศึกษาต่อวิธีการนำมาใช้การอานาปานสติเจริญภาวนาผมฝากครับวางเถอะครับทิฏฐิมานะนะผ่านมาแล้วฟังแล้ววางเถอะครับบาปนะครับ